หมี่โคราชตำรับไทย is from an idea that is anyone can cook Korat noodle and everyone can enjoy eating it. The nutritionist who developed the sauce recipe is Miss Kanok On. She wants to make difference and variety of choices for customers about the taste and healthy ingredients.
หมี่โคราชจะ มีวิธีผัดที่เฉพาะนิดนึง ถ้าคนไม่ใช่คนพื้นที่จะผัดไม่ค่อยเป็นนะคะ ก็เลยคิดทำน้ำปรุงขึ้นมา เราก็ดูว่าเอ๊ะมียี่ห้ออื่นเขาทำอะไรกันบ้างเนาะ มีสูตรไหนบ้างนะคะ มีอะไรที่แตกต่างไปจากของเราบ้าง เราก็เลยลอง คิดสูตรดูว่า เอ๊ะเราจะทำอะไรให้แตกต่าง
The outstanding point of หมี่โคราชตำรับไทย is the variety of flavors that's suitable for everyone. There are original flavor, spicy flavor, and for those who are on healthy diet, less spicy, with low-fat recipe. Shiitake also is the main ingredient.
จุดเด่นคือมันมีหลายรสชาติ ตอนนี้ คนรักสุขภาพกันเยอะนะคะ รสหวานมันเค็มอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่จะ รักษาสุขภาพกัน อย่างเด็กเนี่ย เราก็สามารถกินได้ ผู้สูงอายุกินได้นะคะ คือกินได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ แต่ส่วนใหญ่ที่ทำแบบมันจะเผ็ด แต่ทีนี้เราก็มาคิดสูตรขึ้นว่าถ้าเด็กถ้าเผ็ดเขาจะกินได้ไหม แล้วผู้สูงอายุถ้ารสจัดไปเขาจะกินได้ไหม แล้วก็ปรับสูตรให้หลายสูตรนะคะ ตามความต้องการของลูกค้าเลย
In addition to delicious sauce, another important factor is the noodle. The brand uses noodle from Tambon Takhu.
วัตถุดิบคือเส้นหมี่ เส้นหมี่อันนี้ค่ะ ใช้เส้นหมี่ที่พื้นที่เลยนะคะ คือที่ตะคุผัดแล้วไม่เละไม่เป็นก้อน ไม่จับกันเป็นก้อนไม่เละ คือผัดแล้วคือน่าทานนะคะ